ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น มะเขือเทศนะคะ ต้นเล็กๆเอง แต่ออก ออกลูก ออกลูกแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆ ออกลูกแล้วนะ นี่ เราก็จะโรยนะคะ จะโรย โรยไปเลย มะลิก็ใส่ได้ โรยไปเลย เรามีเยอะนะคะ ไม่ต้องห่วง <laughs> มีเยอะมาก น้องให้มาตั้งสองถุงค่ะวันนี้ พอดีน้อง รู้จักกันนะคะ ขายอาหารตามสั่ง ให้มา เยอะเลย แล้วก็จะโรย ไปเลย ไปเลย ใส่ไปเลย ข้างใน พริกนะคะ อันนี้ก็จะใส่ พริกกำลังจะออกดอก ต้นมะกรูด เพาะไว้ อันนี้ก็จะเป็น มะเขืออยู่ข้างใน ข้างหลังก็จะเป็นมะเขือ ใส่ไปเลย เรามีเยอะ พืชก็เหมือนคนนะคะ เขาก็ต้องการ สารอาหารเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ให้เขา ให้เขาได้กิน ให้เขาได้แร่ธาตุนะคะ อันนี้ก็จะเป็น มะเขือเทศ ส่วนมากที่เห็นเป็นต้นเตี้ยๆ เอาก็จะเอามาจาก เด็ดมาจากแขนง เด็ดมาจากแขนงแล้วเขาก็เริ่มจะ ออก ออกแบบว่า ออกดอกแล้วเงี้ยค่ะ เริ่มจะมีดอก แต่บางที ถ้าเกิดว่า อย่างต้นใหญ่ๆใช่ไหมคะ แล้วเขามีแขนงเยอะๆเงี้ย ช่วงที่ ปลายๆเขาอ่ะ เขาก็จะออก เขาก็จะโตได้ไม่เต็มที่นะคะ อันนี้เราก็จะใส่ โรยไปเลย ทุกอย่าง ใช้ได้ทุกอย่าง อันนี้ก็จะเริ่มออกออกลูกนะคะมะเขือ ใส่นี่ให้เขา เปลือกไข่ เขาจะได้มีแร่ธาตุมี สารอาหารครบถ้วน โหระพา พริก เบี้ยพริกเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนู ดูแล้วน่าจะเป็นพริกขี้หนูสวน ออกลูกแล้ว นิดนึง ไว้เหมือนเดิม